คนนั้นเป็นใครกันนะใสๆอะอะน่ากินน่ากิน
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะและคืนบางคนก็มีการตระเตรียมกันมานะคะเป็นที่พอสมควรลูกๆบางคนก็ได้รับข่าวนะคะว่า แรงราวว่าวันนี้วันที่เท่าไรแม้วันนี้วันที่เท่าไรแล้วนะคะทางเรียนวัดทุ่งยาวก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขให้กับท่านให้กับครอบครัวให้กับบุตรหลานนะคะก็ขอเชิญท่านนะคะมีแต่บางท่านบอกว่าอาจจะไม่สะดวกก็แล้วแต่นะคะแต่ให้ท่านนำไปวางไว้ที่ห้องสมุดนะคะท่านจะไม่ต้องถือเป็นภาระอยู่นะคะตรงนี้ขอกราบเรียนให้ท่านได้ยกมืออยู่ที่ชมพู่นะคะ
กระต่ายก็ตายก็กลัว อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยที่ ให้กับกี ตลาดเรือตกจากที่จากทะเล ถ้าเริ่มมาเด็กจะได้ ทวีใจ ภะคะวะ โอตังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน
กระพือปีกนิดๆครับดูเด็กครับดูเด็กครับ ตอนนี้เป็นท่า warm up นะครับยังไม่แรงยังไม่แรง
ครูอนุบาล
warm up ก่อนนะครับ กางปีกครับ ยกมือขึ้นขวา คุณครูคุณครูคุณครูให้ถูกด้วยนะครับ กระพือปีกไว้กระพือไว้ จะได้จะได้
ชมครูมีความรู้และก็พอสม
หันมาทางซ้ายครับหันมาทางซ้าย
นวลเป็นครูสอนอ่าน
ซ้ายเด็กนะแต่ขวาเรา
และก็เธอเอาใจใส่ ดูแลเด็กยังเยาว์วัย
เอาตีเอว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 ใครไม่มีเอวก็ตีมาตรงนั้นเนี่ย จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ เอาย้ายสะโพกเล็กน้อย
แจกัน
จ้ะจ้ะ
ดอกกุหลาบนั้นทานตะวันดอกเยอพิราน้อยคนจะเห็นความดีเด็กน้อยเท่านั้นยินดี
เวลาเต้นเนี่ยเขายิ้มด้วยนะเขายิ้มด้วย อย่างเดียวนะก็โบกซ้ายโบกขวา
ครูอนุบาล
เดี๋ยวผมจะใครไม่ทำบ้างข้างหลัง ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้น ดูเด็กข้างหน้าครับ ยกซ้ายยกขวา โอ้โหเอวดีมากเลยนะคน
ดอกนี้ไม่เคยมีและอยู่ในเจกัน
ให้ดูเด็กนะครับอย่าดูครูเพราะครูทำผิดนะครับ ดูเราก็สนุก ครับวันนี้ โรงเรียนวัดทุ่งยาวนะครับก็ยินดีต้อนรับพวกเราทุกๆคนนะครับที่มาร่วม กิจกรรมข้าวกลางวันค่ายกลางวันนะครับ ที่ อยากให้พวกเรามีส่วนร่วมในการดูแลลูกหลานของเรานะครับ
ครูอนุบาล
เสื้อสีชมพูแถวกลางเลยไม่รู้โรงเรียนไหน สุดยอดนะครับ
นก
ใช่เมื่อไหร่จะจบสักที
ทอง
<laughs> เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ดอกเอ่ยเจิดจ้าจากภูกระจายฟุ้งที่ใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมอาจน้อยบทบาทใสสะอาด
อ๋อสีฟ้านี่ก็ใช้ได้
สร้างสรรค์เด็กไทย
อ๋อทุ่งยาว
นก ชมครูมีความรู้และก็พอสมควร
บ้านนาอยู่ตรงไหนยกมือครับบ้านนาอยู่ตรงไหนยกมือขึ้นหน่อยโอเคบ้านนา อ๋อมาอยู่ตรงนี้ด้วยเกษตรนิคมเกษตรนิคม อ๋อใช้ได้ใช้ได้ อ่างทองครับอ่างทองพี่น้องอ่างทองอยู่ตรงไหนครับ
ดอกนี้ไม่เคยมีแล้วอยู่
ไหนอ่างทองยกมือสิ
ดังดอกกุหลาบนั้น
อ๋ออยู่ตรงนู้น หล่อหนุนครับพี่น้องยกหล่อหนุนครับยกมือครับหล่อหนุน
ดังดอกกุหลาบนั้นทานตะวันดอกเยอพิราน้อยคนจะเห็นความดีเด็กน้อยเท่านั้น
หลัง ติดพุงก้มไม่ลง ท่าหยับอะไรก็ไม่รู้นะท่านี้เนาะ นะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะให้พวกเรา พาลูกของเราเข้าไปสู่พิธีเปิด ซึ่งอยู่ได้ครับคุณแม่ไม่ไหวแล้วไงเต้นไปเพลงหนึ่งเดินกระย่องกระแย่ง <laughs> เอาสีเขียวลูกสีเขียวไปลูกไป เอาลูกๆที่อยู่ข้างหน้าฟังครู ฟังครูนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าครูที่สอนเราสวยที่สุดยกมือครับ <laughs> ไม่มี <laughs> คิดหนักข้างหน้าเนี่ยมึนเลย ไม่เข้าใจว่าสวยแปลว่าอะไร <laughs> เอ้าครูคนไหนตั้งใจครูมั้ง บางคนเรียกครูว่ายายนะครับ ถัดไปครับท่านประสิทธิ์นะครับท่านประสิทธิ์ผู้ในการโรงเรียนวัดวิหารเบิกนะครับ ท่าน เสกโรจน์ท้วนทวินครับผู้ในการโรงเรียนบ้านนาวงนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับท่านจรูนทัพชุมครับผู้ในการโรงเรียนควรอินนิมิตนะครับท่านวินัยหนูรัตน์ผู้ในการโรงเรียนบ้านโหลหนุน ท่านสมนึกอ่อนคงครับผู้ในการโรงเรียนวัดเขาแดง ท่านสมบูรณ์จันอินนะครับผู้
ท่านอำนาจสุทิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพัทลุงเขต1ที่เคารพ กระผมนายเกษมหนูรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขัน ประธานเครือข่ายศรีนครินทร์ ในนามของคณะกรรมการดำเนิน กิจกรรม ค่ายกลางวันระดับปฐมวัยประธาน การอยู่ค่ายกลางวันของนักเรียนปฐมวัยในวันนี้ดังนี้ 1 เพื่อส่งเสริมให้